สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ คือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิม บ่าวอุ้ยเมืองพานนะครับ จากช่อง pek chanel นะครับ อยู่กับเอกน้อยพาเพลิน
เอกน้อยพาเพลินครับ ครับ อู้แดงคือกันเนี่ย
ลุงอิ๋วนะครับ
อันนี้บ่ให้เด้อ
ครับ
เฮาเจอกันโดยบ่ได้นัดหมายนะครับ มื้อนี้ อิหยัง โอ้ มื้อนี้ผมมาตัดหญ้ายางเพิ่นนี่สัมผัสมาเกียไก่
เกือบแล้วนะ เกือบเรียกว่า
เกือบอุ้ยตัว มื้อนี้เฮาก็เลยมากินข้าวเที่ยงซุมกันนะครับ มีแคบหมู
บ้านเขา
มีลูกชุบใช่ไหม เขาเรียกลูกชุบ
ครับ
มีลูกชุบนะครับ มีบักนาว เกลือ มาม่า ต้มไข่ กินง่ายอยู่ง่ายครับ วิถีอีสาน ข้าวเหนียว และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำเปล่านะครับ เวลากินข้าวแล้วมันติดคอ เฮาก็เอาน้ำรองจักหน่อย
น้ำเปล่าอีกว่า
ต้องพูดไม่ยินเลย อุ้ย ผมเลยแล้วก็
หนึ่ง สอง สาม เป๊ก
คุณแช่น้ำไว้ แช่น้ำล้างไว้บ่ได้บ่ลุง เอาไว้ถ้าใช้ประโยชน์
ได้
มันเป็นน้ำเปล่าเด้อพี่น้อง มันเป็นเหล้าเด้ อีเด้
ลงมาลง
มันคือน้ำเปล่าพี่น้อง คอนเฟิร์มจากบ่าวอุ้ยเมืองพานนะครับ
มันวางไปนะ
โอเคครับ มื้อนี้มาทักทายพ่อแม่พี่น้องกันซื่อ เงียบหายไปโดนนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า บรรยากาศ
ครับ
ขอบคุณครับ